นาบัดเดววันดีอันว่าจองผ่าพระบุญละตั้งเตเก้ามีหกเตกผามัน อันว่าจองผ่าตุลีมี12เตกผามันจองภาษามีจีเทนและสิติคูบาบุญละตั้งเตเก้ามีสัสิเตกผามันกันว่าใดขุดติวนีอานิสุงใดออกกำหกกับปินทากันว่าขุดติวนีอานิสุงหากมีเมื่อเก่าสามกับตั้งมีไว้เบาเลออันว่าผ่ากุมผ้าก็มีหกเตกผามันผ่ากุมตูก็มี12เตกผามันผ่ากุมอสิติคูบาและสามีจีเทนบุญละตั้งเตเก้าก็มีสัสิเตกผามันคุณพันหน่อยปันคำได้มาบอกยามือพระไม่ได้บูดแล้วนี่กำอยู่สามมาวัน จาติว่าพระปีใหม่กำสินสิจินจินจินแห่งกับหมูปลาตายอันนี้เดี๋ยวเมื่อตอบกับในและอีนางไข่ลูอันว่าตกหมากนับน้อยหอยอยู่ปลายมือปู่โทนั่นนี่เมื่อตอบคุณสังธัมโมนั่นนี่เมื่อตอบคุณสังสังโฆนั่นนี่เมื่อตอบคุณสังที่ก้อยไข่ปันเสียงและบอกนางกองแก้วยามเมื่อพระปีใหม่ได้บูดเดียวตั้งอยู่กำสินกันว่าบอกกำสินโป3 วันบุญละตั้งเตเก่านี่เป็นสิ่งสันใดกันเขาตั้งกำใดนี่ตายจากไตลุ่มฟ้าไปเกิดคงใด กันว่ากำเบาได้สินลงตกไปนี่ไปเกิดดันใด ปังยามเบอเปิดไปเอาน้ำหมากเป้าเลยปั้นเจ้าดื่มกินบุญละตั้งเตเก้าขึ้นเบอร์ตอบคุณสังโยตันผ่าปกตักได้ตึงผ่าลองนังจองไปตอบคุณสังโยตันผ่าปกโหอันดีดูจะเบอร์ตอบคุณสังพี่ก็ใครปันน้องเจเจ เลอเมหักปี นาบัดเดววันนี้มีเลน้องอีเกี่ยวสปีเอ๋ยมี ปังยามือพระปีใหม่ใดบุตรเดียวใดอยู่กำสินกำสินโปสามวันจินจินแห่งกับหมูปลาตายอันนี้เดี๋ยวมือตอบปันเซตตั้งละเลโปตุนเจ้าแหมตันพี่น้องเขกปีมานับแจกเก่าโหขอได้ดำดับใหญ่มือยามเบอร์พระปีใหม่กำสินกันเขาตานกำใดตายจากไตลุ่มฟ้าไปเกิดคงบุญกันว่าพระปีน้อยกำสินและบ่าวใดนี่สินลงตกไปเขาตายไปเดี๋ยวเมื่อปิ้นควายนาลากไทยตายไปใดเมื่อปิ้นโง่ตานตังตายไปเดี๋ยวปิ้นมาแซมกาพ่อแม่ออกขึ้นขี้ก้อยอัน นาบาดเดียววันดีปีของขับโปปินกันขึ้นมาพบจบยาและอีแก้ว นางตุงตานทำเร็วปีก้อยบอกตั้งดียามเบอร์พระปีน้อยกำสินหมากนับน้อยหอยอยู่ไปอามือ ตกหมากนับว่าปู่โทนั่นได้เบอร์ตอบคุณภาษาธรรมอันว่าธรรมโมนั่นได้เมื่อตอบคุณพระสังฆาอันว่าสังโฆนั่นได้เมื่อตอบหนอตุนพระเจ้าปีบอกขอกำเก่านักไปจือตั้งดีจะเมื่อเปิ้นเมื่อเอาน้ำมักเป้าเลยปั้นเจ้าดื่มกินอันนี้เดี๋ยวเมื่อตอบน้ำนุ่มเมตุนเจ้าโปยังมืออ่อนกันว่าโยตันฝ่าปกตักและตึงผ่าลองนังอันนี้เดี๋ยวเมื่อตอบพ่อไม่ออกสัทธากันว่าโยตันผ่าปกโหเดี๋ยวเมื่อตอบพ่อเมโตเจ้าเดียนตันนี่ปันลูกคือมันซุ้มถูกน้องอีเกี่ยวได้สิ่งทำใจจัดตีกลางปุ้นไหลอย่าไปหือโตใจและเสเพ นาบาดเดียววันดีปินเวกน้องกับไอปึงโกนปีบอกแทงกันว่าปีเบาลักเปิดขึ้นตึกใจเล่มว่าอีนอเดียวเอ้ยวันเจกะปีบ่เล่มปันใดเปิดขึ้นเตียงใจว่าหูเจกะปีบ่อูขึ้นมาโจบหาเลินได้มาขับเยี่ยมเสียงตานโหตึงฝ่าเป็นเบอร์ลาใครลู่โดยแห่งของตันอันว่าโคตันยังอยู่นี่อาตาปีก็ติตกอาผาสามพื้นปินนักแม่จ้างขับพาเลินปีเอ้ยปีขึ้นติตักอาผาสามพื้นปินใหญ่อันใหญ่เตมีกาขี่ผึ่งใดลำเตนสุดเตไพบามีเตนยาบาเมอตานใด นาบาดเดียววันดีอันว่าโคตันยังอยู่นี่อาตาตุกดังวันผูกเจ้าในเจ้าสถาเก่าที่ยกออกเมื่อตานได้ตันไว้ปันพระสามตุนเลในวัดสีหลังอันว่าพระดีไหวนี่มีไว้กี่ตุนพระบดีไหวขึ้นมีไว้กี่ตุนวัดดีไหวขึ้นมีไว้กี่หลังวัดบดีไหวขึ้นมีไว้กี่หลังพักปังเซงและอีนางไข่ลูก่อนกู้บุ๋มก้อยโคติละโจเอาน้องปินเลินเบาเอากาปี นาบาดเดียววันดีเสียงอีหลาใครหูใดสิงทำมามียาน้องอี แก้วสะปีเอ๋ยมี อันว่าวัดดีไหว บุญละตั้งแต่เก่าก็มีไว้สี่หลัง ได้จื้อว่าพุทธวัด ธรรมวัด มีสามิกาวัด อันว่าสังฆาวัด อันนี้จื้อว่าวัดหากคนดีไหว อันว่าวัดบ่ดีไหวก็มีอยู่สองหลัง ได้จื้อว่าปิ้นวัดเฮอวัดฮ้างนี่บ่คนดีไหว อันว่าพระดีไหวก็มีอยู่สามตุน ได้จื้อว่าพระเจ้า พระธรรม พระสังฆะหากคนดีไหว อันว่าพระบ่ดีไหวนี่มีแหงตุนเดียว จื้อว่าภริยาเมตุนเฮานี่บ่คนดีไหว หน้าบัดเดียววันนี้เมียเตอสอยยอดไข่ ขึ้นเลยยังปุงลงของ วันนี้ปี้มาขับจอมเสนีนางยาไปเกตสาม พักจากบ้านลูกนี้แล้วตี้เมื่อปบตี้ในแทง กุนแก้งไหวเมินนางนี่หายาบ น้องหลักไอตัวเมภาพเสียนเบิ้งปฏิตึงปีไอพัดเยี่ยมไข่จบ มาปบหลาซ่องหูทยัดหูใส่ใจ นางของได้ปิ้นเมเสียนเมนาย ปีนี้ได้ปิ้นขาไพน้อยของยางเตียวตีน ตึงโจของกินปียาบาปอมีเมินแสง ตึงโจปีของได้กินเชกับผักกูด มันสิตีเมื่อนาน้องอีแก้ว ตึงโจได้จินจินลาบสาจินไก่ปลาจืน เงินมีไว้ในถุงทยาใจ นักว่าหาง่ายไว้เมื่ออีแก้วก็ของเบามีไทย ปีมันเสียงย่ำใดได้บ่เบิ้นสั้นอี เจ้าว่าเคยปิ้นหนีไปน้องเลยเตจัดปางหลัง วันนี้ปีมาขับจอมเสียงอีเสียงขับปีโปให้เมื่อนาในมานหิว นึกอยากปีมาผิวกำน้องจางเก่าทาเล่น ได้มาขับเยี่ยมเสียงนี้ปีเบามีกันสาม พักจากบ้านเพียดน้อยได้มาปกหันเสียง มาปกน้องอีแก้วจะได้กอดนอนนาเตมาก็ยังมีเลย